เอานะ เอาละ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเบานะครับ สองกิฟนะครับเบา 2.5 เมตรอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตัวสีแดง2 เมตร 5นะครับ วันนี้ลมมันจะเบาๆหน่อยนะครับ มันจะเล่นยากนิดนึง
สุดยอด
ครับผม วันนี้ ลมมันจะเบานะครับ วันนี้ลมมันไม่แรงนะครับ ก็เลย เบาขึ้นลมมันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าลมมันแรงอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ต้องวิ่งครับยืนอยู่เฉยๆแล้วก็จับในมือเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ลองดูนะครับ ลมมันเบานะครับ ลมมันรู้สึกมันลมมันอ่อนนะครับ อันนี้ลมวันนี้เขาออกนอกฝั่งนะครับ คือว่าลมในเมืองออกมาทางทะเลครับ อันนี้ลองดูนะครับ ฝั่งนู้นก็คือเกาะซีจ้างนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้า เดือนนี้วันที่ 24 เดือนที่ 4 นะครับ ปี 2022 นะครับ ผมจะจัดงานที่นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมีเหมือนแบบ พี่น้องในบ้านคนไหนก็เล่นอยู่ที่นี่ผมก็มีโปรลดให้2 ถึง 400 นะครับ เดี๋ยวคนไหนสนใจก็เข้ากลุ่มของเราได้นะครับ กลุ่มนักว่าวไทย หรือทางเบอร์โทรของผมก็ได้นะครับ 0836263333 นะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเรารวมกันตรงนี้ เขาเรียกว่าร้านติดดินซีฟู้ดนะครับ ก็มีที่เล่นเอาสินะครับ เนี่ยช่วงบ่ายๆลมมาตลอดเลยนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีลมนะครับ เพราะว่า ทางนี้ติดกับทะเลนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องชาวเบ้า อันนี้ 2.5 เมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้พี่น้องว่า เดี๋ยวตรงนี้ ถ้าพี่น้องเล่นเบ้า ใส่ซาลูไทยอ่ะก็ใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันผมก็มีสายผมมัดไว้ให้อยู่แล้ว ถ้าเล่นตรงนี้วันนี้ผมก็ลองเคยดู ลม 24 25 26 27 มันไม่มีปัญหาครับ แต่ปัญหาคือว่าซาลูไทยใส่ตรงหัวของมันตรงนี้นะครับ ก็เลย มีปัญหาไอ้เป้าตัวหนึ่งอะใส่ซาลูอยู่ข้างหน้านี้ ไม้ตรงด้านหน้านี้นะครับ มันจะหักนะครับ เพราะว่ามันนับลมไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าข้างบนนี้ไม้มันหนัก ลมมันมา มันจะพาดมาตรงข้างหน้านี้ทำให้ตรงนี้มันอ่อนนะครับ คือข้างบนนี้มันแข็งแรงกว่านะครับ ก็เลยผมแนะนำให้ใส่ซานูของไทยใส่ตรงกลางนี้ครับ ช่องคุยของเวียดนามนะครับ อันนี้มันจะดีกว่านะครับ นี่ครับสำหรับ 2.5 เมตรนะครับ นี่ครับ เนี่ย ถ้าเล่นมันหักมันก็สิ่งหนึ่งที่มันยากนะครับ นี่ครับ เนี่ยตอนนี้ตัว2 เมตร 5นี้มันไม่มีประกันนะครับ พี่น้องชาวบ้านนะครับ เพราะว่า เล่นลมแรงไม่ได้นะครับ อันนี้เล่นเฉพาะลมดีของเขาก็คือว่าลม 20 ลงมานะครับ มันจะดีนะครับ แต่ถ้าเล่นลมแบบ 27 28อะมันเกิดปัญหาได้นะครับ แต่มีพี่น้องไหนคนก็ลองเล่นลม 27 28 แล้วแม้มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมให้ถ้าเราอยากได้ของมันอยู่นานๆอะเราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เล่นลมประมาณ 20 ลงมามันจะดีนะครับ เพราะว่าอันนี้ออกแบบเพื่อให้เล่นลมเบานะครับ เนี่ย นี่ครับพี่น้องไม้ของมันนะครับ เราทำให้เล่นลมเบาๆนะครับ มันไม่เหมือน 4 เมตรนี่ครับ 4 เมตรอยู่ในรถนี้ก็มีนะครับ นี่ครับพี่น้องชาวบ้านนะครับ อันนี้สำหรับตัว 4 เมตรนะครับ นี่ครับ 4 เมตรอะ นี่ครับ ไม้นี้มันออกให้มันเล่นลมแรงนะครับ เนี่ยมันจะแข็งนะครับ มันไม่เหมือนตัวหนูนะครับ ตัวหนูมันจะเล่นลมเบาๆนะครับ โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันที่จังหวัดชลบุรีวันที่ 24 เดือน 4 วันปี 2022 ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอกดไลค์กดติดตามกลุ่มเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ